ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามการจับคดีไม้เถื่อนกันต่อนะคะที่จังหวัดลำปางซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะเราได้มีการนำเสนอว่าได้จับกุมผู้ต้องหานะคะจำนวนสองคนที่ค้าไม้เถื่อนที่จังหวัดลำปางล่าสุดคุณผู้ชมทางด้านของเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปตรวจค้นซึ่งเป็นบ้านต้นตอแหล่งลำเลียงไม้เถื่อนข้ามชาติที่อำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะหลังจากขยายผลผู้ต้องหาลักลอบขนไม้เถื่อนที่ถูกจับนั้นก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการปราบปรามการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำรวจภูธรภาคห้าค่ะมีการสนธิกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานเลยนะคะนำหมายศาลจังหวัดลำปางเข้าทำการตรวจสอบซึ่งเป็นบ้านของนายรัตพลวงศ์วุฒิวรกุลซึ่งอยู่ในเขตท้องที่บ้านจำปองหมู่ที่สิบห้าตำบลร่องเคาะอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นเป้าหมายที่ถูกซัดทอดนะคะว่าเป็นแหล่งที่มาของไม้เถื่อนและจากการขยายผลจับกุมผู้กระทำความผิดกลุ่มลักลอบลำเลียงไม้เถื่อนขายต่างพื้นที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็สามารถแกะรอยค่ะติดตามสกัดจับผู้ต้องหาได้สองคนพร้อมกับรถยนต์กระบะบรรทุกขนไม้เถื่อนสองคันเมื่อช่วงวันที่เมื่อช่วงเวลาสามวันที่ผ่านมานะคะผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพและได้ซัดทอดแหล่งที่มารวมถึงต้นตอของไม้เถื่อนทั้งหมดที่ถูกตรวจยึดค่ะ
ค่ะโดยทางด้านเจ้าหน้าที่ได้มีการประสานค่ะกับทางกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้นำชุมชนให้เข้ามาร่วมเป็นสักขีพยานในการตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าวตรวจสอบเบื้องต้นนะคะไม่พบเจ้าของบ้านคาดว่าอาจจะหลบหนีไปแล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าไปค่ะส่วนรอบบริเวณบ้านเจ้าหน้าที่พบไม้หวงห้ามผิดกฎหมายหลายชนิดด้วยกันนะคะทั้งไม้สักประดู่มะค่าโมงทั้งไม้แปรรูปและเป็นไม้ท่อนจำนวนมากเลยค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่คาดว่าผู้กระทำผิดอาจมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ในเครือข่ายแก๊งค้าไม้ข้ามชาติเบื้องต้นได้อายัดไม้ทั้งหมดเอาไว้รอให้เจ้าของไม้มาชี้แจงนำเอกสารหลักฐานระบุแหล่งที่มาของไม้เพื่อยืนยันถึงความบริสุทธิ์ต่อไปค่ะ
โอ้โห
แต่เจอ